สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เป็นที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะ เป็น acton 2 นะครับดูทรงแล้วก็น่าจะ เขียนบอกว่า เปิดติดแต่ว่าเสียงขาดๆให้หายนะครับช็อตๆนะครับผมดูทรงแล้วก็น่าจะโดนน้ำเนี่ยมีรอยคราบเต็มเลย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน รอยแบบโดนน้ำเต็มเลย เนี่ยมีรอยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะโดนน้ำนะ ขอดูไฟขอดูอาการก่อน ตรงนี้น่าจะโดนน้ำแผง control เนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะโดนน้ำทั้งบอร์ดไหมหรือโดนแค่มีรอย ยังไม่ทันเปิดเลยนะมีช็อตๆขึ้นมา ไฟติดแค่เนี้ย นี่นะไฟติดแค่เนี้ยโอเค โดยรวมน่าจะมีปัญหาที่แผง control เนาะนะฮะเนี่ย ไฟไม่ติดเลย แล้วก็มีรอยคราบเนี่ยขาวๆเนี่ย ด่างๆเนี่ยตรงเนี้ยโดนน้ำ แน่นอน แต่ยังเปิดได้อยู่นะแสดงว่าเมนบอร์ดหลักอาจจะไม่โดนเยอะ นะครับ อ่ะน็อตมาไหมน็อตหายไปตัว น็อตหายไปตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาผมมีเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวใส่ให้ แต่ขอให้ซ่อมได้ก่อนนะครับ แต่ก็ไม่น่ามีมากเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนแผง control ด้านบนเนาะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าผมมีอะไหล่แท้ของรุ่นมันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เลย ไปจบสวยๆเพราะว่ามัน ถ้ามันช็อตเยอะเนี่ยถ้ามันแบบว่ามันมีรอย มันไฟมันหายหมดเลยอะนะครับ ส่วนมากถ้ามันช็อตเยอะเนี่ยพวกขั้ว LED อะไรเงี้ยมันจะไหม้นะครับเดี๋ยวลองแกะดูก่อนส่วนมากนะครับมันจะไหม้แบบมันเขาเรียกว่าอะไรไหม้เขาเรียกว่าอะไรมันจะแบบ มันจะเละอะนะฮะ มันจะไหม้แบบเละไหม้แบบ แรงวงจรขาดหมดอะไรเงี้ยฮะ โดยรวมก็โอเคนะตัวเครื่องตัวบอร์ดหลักนะครับนี่เมนบอร์ดหลัก นี่นะเมนบอร์ดหลัก บอร์ดหลักก็ไม่ได้โดนน้ำอะไรมากไม่ได้โดนอะไรเลย นี่นะ ปัญหาที่อยู่ที่ตรงเนี้ยเนี่ยตัวแผง control ด้านบนเนี่ย จะโดนน้ำอาจจะโดนน้ำเยอะหน่อย โอ้โห นี่แบบ เละไปหน่อยนะ โอเค ก็ เท่าที่ทำได้เนาะนะฮะลองดูก่อน เบื้องต้นจะถอดยังไงดี ฟึบถอดมาเฉพาะแผงนี้ดีกว่า ถอดเฉพาะแผงดีกว่าจะได้ป่ะไม่รู้นะครับ กลัวอย่างเดียวกลัวถอดวอลลุ่มไม่ออก ถอดแผงอาจจะต้องถอดดอกก่อน เดี๋ยวสมมติน็อตเนี่ยมันร่วงลงทีมจะแบบร่วงไปคาอยู่ในลำโพงนะครับ ค่อนข้างแบบ ทำให้เราแบบ เสียจังหวะ ไขโคตรยากเลย แต่ก็ไขได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาดอกออกก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องดึงแผง control ถอยออกมานะครับเนาะ เพื่อไม่ให้ volume หัก โอเคนะครับผมเดี๋ยวเอาดอกออกไว้ก่อน นี่นะ ก็เดี๋ยวจะเอาแผง control ออก โอเคนะครับ จากนั้นก็ยังไม่ออกนะ ปัญหาคือตรงนี้ โคตรยากเลย ตรงนี้นะครับ ดูก่อน บอกเลยว่ายาก ดูก็รู้นะครับว่ากันหนักเพราะว่า โดนน้ำน่าจะเยอะ เพราะว่ามันแบบ ไฟมันช็อตอะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยนะครับไม่ไหม้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมหาแผง control มาใส่เดี๋ยวเนี่ยมันมีรอยแบบไหม้ นี่ลูกค้าเขาน่าจะทำมาแล้วนะฮะทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เหลือแต่มันที่มันไม่ไหม้นะครับ สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนแผง control เนาะตัวนี้เป็นเนาะอันนี้ อันเก่าที่มันไหม้เนาะ สนิม ในวงจรน่าจะขาดเละเทะหมดแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะโดนน้ำนะฮะแต่ไม่ส่วนมากก็มันจะไม่ค่อยจบนะฮะก็เลยเปลี่ยนดีกว่า จบงานง่ายกว่าแล้วก็แบบชัวร์ๆเลยนะฮะโอเคฮะลองเปิด โอเค ก็ไฟติดหมดเนาะ โอเค LED เนาะ โอเค LED ทุกดวงนะฮะเร่งเสียงได้หมด โอเคนะครับผมนะฮะเล่นเพลง นี่อะไรปุ่มเปลี่ยนโหมด บลูทูธนะฮะ โอเคนะฮะเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ acton 2 เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ เชื่อมต่อ โอเคนะครับผมเรียบร้อย ก็เดี๋ยว อาจจะต้องทำอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้เนาะเดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่งว่าจะจบไหมครับแต่ตัว Acton จบแล้วนะครับ